ทำไมเราถึงมาเจอกัน หลายๆคนคงอาจจะสงสัยว่าทำไมคนเราถึงได้มาเป็นเนื้อคู่กัน การที่เรามาเจอกันนั้นล้วนแต่เป็นผลบุญกรรมเก่าที่เราเคยทำใช้กันมา 1. ใช้หนี้เก่า คือพ่อกับแม่ที่ให้กำเนิดและเลี้ยงเรามา เราเป็นหนี้บุญคุณต้องตอบแทน 2. ให้เขากู้ ก็คือให้ลูกให้หลานได้รับอุปการะ ต่อมาภายหลังก็จะกลับมาใช้หนี้เรา คือเลี้ยงดูเราในยามชรา 3. ฝังไว้ใช้ก็คือทำบุญ เพื่อฝังไว้เป็นอริยทรัพย์สำหรับใช้ในการเดินทางไปในสังสารวัฏ 4. ทิ้งใส่เหว คือเที่ยวกินใช้ไป พระองค์ทรงเปรียบท้องคนเราเป็นเหวลึก กินเข้าไปเท่าไหร่ก็ไม่เคยเต็ม สามีภรรยามีกรรมร่วมกันมา ไม่ว่าจะกรรมดีหรือกรรมชั่ว ถ้าไม่มีกรรมร่วมกันมา ก็ไม่อาจอยู่ร่วมบ้านหลังเดียวกันได้ บุตรธิดาก็คือหนี้สิน ไม่ว่าจะเป็นทวงหนี้หรือชดใช้หนี้ ไม่มีหนี้ ไม่มาเกิดเป็นพ่อแม่ลูกกัน ดังนั้นสามีภรรยาที่มีกรรมดีร่วมกันมา ย่อมสมานสามัคคีรักใคร่กลมเกลียว ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร ส่วนสามีภรรยาที่มีกรรมชั่วร่วมกันมาแต่ชาติอดีต ย่อมทะเลาะเบาะแว้ง บ้านแตกสาแหรกขาด ไม่อาจอยู่ร่วมกันจนวันตายได้ ส่วนบุตรธิดาที่มาทวงหนี้เป็นลูกที่ไม่เอาไหน เหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อ ทำให้พ่อแม่ทุกข์ใจไม่วายเว้น บุตรธิดาที่มาใช้หนี้ จะสำรวมระวังรู้คุณทดแทนคุณ ไม่กล้าทำให้พ่อแม่ชอกช้ำใจ ชาวโลกทุกคนเกิดมาต่างหนีไม่พ้น ภพ พราก สุข ทุกข์ เศร้า อภัย แค้น รัก ชัง เกลียด นี่คือผลแห่งของกรรม ปลูกเหตุเช่นไร ย่อมได้ลิ้มผลเช่นนั้น ไม่ว่าจะเหตุใด หรือผลใด ล้วนหนีไม่พ้นกฎแห่งกรรมทั้งสิ้น 1. มาแทนคุณด้วยบุญในอดีต ที่ได้สั่งสมร่วมกันมา ด้วยพระคุณที่มีต่อกัน จึงได้เกิดเป็นลูกพ่อแม่ลูกหลานกัน เราเรียกบุตรธิดาเหล่านี้ว่าลูกกตัญญู เขามาเพื่อที่จะทดแทนคุณ เป็นเด็กดี เด็กฉลาด เชื่อฟัง เขาเหล่านี้ไม่มีทางจะทำอะไรเสียหาย ให้พ่อแม่ต้องกัดกลุ้มกังวลใจหรือเป็นทุกข์ใจ 2. มาเพื่อล้างแค้น ด้วยกรรมในอดีตที่ได้สร้างร่วมกันมา จึงได้มาเกิดเป็นพ่อแม่ลูกกันอีก เมื่อเติบใหญ่ก็จะกลายเป็นลูกล้างผลาญ ทำให้ครอบครัวล่มสลาย เราเรียกบุตรธิดาเหล่านี้ว่า ลูกทรพี เขามาล้างแค้น ดังนั้น อย่าได้ผูกเวรไว้กับเขา เจ้ากรรมนายเวรที่อยู่ภายนอกยังพอป้องกันได้ แต่นี่เกิดมาเป็นลูกหลานในบ้านเรา ในวงตระกูลเราแล้ว จะทำอย่างไรดี ดังนั้น อย่าทำร้ายใคร อย่าฆ่าแกงกัน อย่าคดโกงใคร เพราะต่างคนต่างก็รักตัวกลัวตายเหมือนกัน 3. มาทวงหนี้ ชาติก่อนหนหลังพ่อแม่เป็นหนี้ไว้ไม่ได้ชดใช้คืน หนี้ที่ว่าคือหนี้เงินไม่ใช่หนี้ชีวิต เขาจึงเกิดมาเพื่อทวงหนี้คืน หากเป็นหนี้กันน้อย เกิดมาให้ดูแลปีสองปีเขาก็ตาย เราเป็นหนี้เขาเท่าไหร่ เมื่อใช้หมดเขาก็ไป ต่อให้คุณรักเขามากแค่ไหน เขาก็ไม่เคยใส่ใจคุณ หากเป็นหนี้เขาเยอะ เลี้ยงจนเติบใหญ่จบมหาวิทยาลัย เรียนจบวันนั้นก็ตายวันนั้น เขาไม่อยู่รับใช้เรา เพราะมาทวงหนี้ หนี้หมดก็จากไป มาใช้หนี้แต่ชาติปางก่อนหนหลัง เขาเป็นหนี้พ่อแม่ไว้ไม่ได้ชดใช้คืน เมื่อเขาเกิดมาในชาตินี้ จึงต้องทำงานหาเงินเหน็ดเหนื่อยเพื่อเลี้ยงดูเรา แต่ก็อยู่ที่ว่าเป็นหนี้พ่อแม่มากน้อยเพียงใด หากเป็นหนี้มากก็ต้องเลี้ยงดูพ่อแม่เป็นอย่างดี หากเป็นหนี้พ่อแม่น้อย ก็เลี้ยงดูตามอัตภาพ เหมือนที่เราเคยพบเห็น เลี้ยงพ่อแม่ประหนึ่งคนรับใช้ในบ้าน เพราะอะไร เพราะมาใช้หนี้กรรม ลูกประเภทนี้แม้จะเลี้ยงดูพ่อแม่ แต่ก็หล่อเลี้ยงแค่กาย ไม่หล่อเลี้ยงจิตใจ เลี้ยงดูโดยปราศจากความเคารพและความกตัญญู ซึ่งต่างจากบุตรที่เกิดมาเพื่อทดแทนคุณ ประเภทนี้ไม่เพียงแต่หล่อเลี้ยงกาย ยังหล่อเลี้ยงจิตใจบุพการีด้วย หลักธรรมในข้อนี้ไม่ใช่เพียงแค่ลูกหลาน ยังรวมทั้งญาติพี่น้องและคนรอบข้างทั้งหลาย ที่เราได้รู้จักและเคยได้อยู่ร่วมกันมา ที่เราได้เคยใช้ชีวิตร่วมกันมา หากแต่เป็นเพราะกรรมที่ก่อกันมา หนักหนาหรือเบาบาง หากบุญคุณความแค้นหนักหนาก็เกิดมาเป็นสามีภรรยา และลูกหลานพี่น้อง หากบุญคุณและความแค้นเบาบาง ก็เกิดมาเป็นญาติสนิทมิตรสหาย คุณเดินซื้อของในตลาด อยู่ๆคนแปลกหน้าก็มายิ้มให้คุณ และคุณก็ยิ้มตอบ ล้วนเป็นบุญกรรมแต่ชาติปางก่อน แต่ถ้าคุณรู้สึกขัดหูขัดตา แถมไม่พอใจยังถลึงตาใส่ฝ่ายตรงข้ามอีก นี่ก็ล้วนเป็นบุญกรรมแต่ชาติปางก่อน เมื่อเข้าใจในกฎแห่งกรรมเหล่านี้ เราจะได้ไม่ผูกกรรมด้านดำเพิ่ม แต่จงผูกกรรมด้านขาว ซึ่งเป็นกรรมดีจะดีกว่า แล้วจะแก้ไขอย่างไร หากเราและลูกหลานผูกกรรมที่ไม่ดีต่อกันมาแต่ชาติปางก่อนแล้ว คำตอบก็คือ นำพาลูกหลานเข้าวัด หมั่นบำเพ็ญปฏิบัติธรรมศึกษาพระธรรม เมื่อต่างฝ่ายต่างศึกษาธรรม ย่อมแปลกรรมร้ายให้กลายเป็นกรรมดีได้ ย่อมคลายความจองจำคับแค้นให้สลายคลายลงได้ เช่นนี้ที่เราเรียกว่า เปลี่ยนแปลงชะตาชีวิต เปลี่ยนร้ายให้กลายเป็นดีได้ ถ้าใครชอบคลิปนี้ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปและวิดีโอดีๆต่อๆไป จาก Good Story by Charinthip